รันจัดติ๊กติ๊กปกติอันนี้พูดตรงๆนะเขาไม่ค่อยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยแบบอันนี้ละที่คนแบบไม่ค่อยแบบ active อะพอเราสองคนไปอยู่นี่ตอนนี้เหมือน active ขึ้นเยอะเลย เห็นได้ชัดเห็นได้ชัด ด้วยมีการศึกษา
หนูมีการศึกษายัง
คนนี้ใช่ไหมพี่
อะไรแล้วเนาะ อะไรนะแพน
หนูมีการศึกษายัง
อืมรอดูรอดูตายบ่อยไปนะพี่ดูอะ
เนี่ยครับปากมาพี่ยัง
เดี๋ยวโดนพี่ซ้ำหัวนี่พี่พูดไปเลยนะเดี๋ยวมึงโดนกูซ้ำเดี๋ยวมึงโดนไม้เดียวพอ
ได้ แต่ถ้ามันไม่ไม้เดียวนะ
ดูรอดู
คุณลองตีปืนอย่าง
ได้มาสามชิ้นแล้วครับ
ฮะ
เยสเดี๋ยวเวอร์ขอร้องอะ
ติดแล้วอะนะจริงปะ
ใช่ อันนี้พูดจริงพี่สาบานครับ
สาบาน สาบาน
โหทำไมดวงดีจังอะติดอะไรบ้างอะ
อ่ะอามคิดมาดีเอาดี
ที่ไปแค่กิฟ
ของพี่ของพี่มาไหนพี่มาไหนพี่
แล้วก็ติ๊กติ๊กเกอร์แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็น
ติดติด trigger barrel เหรอ
ๆฮะ
ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรอะ
อีกอันหนึ่งเป็นด้ามอ่ะวันนั้นมันคืออะไรอะ
อ๋อกิฟกิฟ
แฮมเมอร์เหรอ กิฟ
อ่า
เอาดี
โอเคก็
เหี้ย
เร็วถือว่าเร็วนะแต่น่าจะไปหนัก
เร็วดีกูยังไม่มีเลย
หมดตู้ละ
น่าจะไปหนักเฟรมเพราะเฟรมมันติดยาก เพราะเพราะตรงเพราะตรงนี้ก็คา
หมดตู้พอปืนเหรอ
หมดตู้เพราะปากเมื่อวานอ่ะ
แบบคาเฟรมไว้อะ ตีไปอย่างละกี่ทีอะ
เอาเอาเอาเลยไอ้คิมเอาเลย
ดีปะ
เยอะอยู่ครับ
เอาเลยคิมเอาเลยน้อง
แบบอย่างละกี่ครั้งอะบอกได้ไหม
ไม่ได้นับเลยครับ
แต่โชคดีจัง อีหาเลยอะ
เหนื่อยไหมเนี่ยฟาร์มเหนื่อยไหมเนี่ยอืมเรา
ไม่เหนื่อยโวยวายไปงั้นแหละ
เรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ
เออ
ชิว รันจัดติ๊กติ๊กปกติอันนี้พูดตรงๆนะเขาไม่ค่อยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยแบบอันนี้ละที่คนแบบไม่ค่อยแบบ active อะพอเราสองคนไปอยู่นี่ตอนนี้เหมือน active ขึ้นเยอะเลย เห็นได้ชัดเห็นได้ชัด
ปกติพี่ไปเห็นเขาหรือเปล่า
ไม่เห็นเห็นเห็น อยู่ตลอดก็อยู่แลนเดียวกัน
อ๋อ
ไม่ขนาดเนี้ยไม่ได้เห็นตอนงัดร้านงัดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปฟาร์มงานขาวมากกว่างานดำไงเพราะว่างานดำ
อืม
อืม
มันไม่คุ้ม
แต่ตอนนี้เหมือนเขารันกันดำเยอะถ้ามีปืนอีกนะถ้าโรมีปืนอะจบเลย น่าจะสู้ได้อีกเยอะอะไรแก๊ง
พูดได้ทุกแก๊งอะ
ฮะ
เย่
ใช่เหรองั้นขอชิมหน่อยละ
มึงมึงเชาติ้งมึงเชา
พูดใหม่ดิ
เราไม่เคยชิมกะ
ติ้งเลย ไม่
เออตีหิ้วเลย
บอกจะใช้สีขาวไม่ใช่เหรอ
อะไรนะพี่
ใช่ปะ บอกจะใช้สีขาวดิ
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช้สีขาวแล้ว
ตีหิ้วเขาอยากไปทวงคืนสีแดงหรือเปล่าสีแดงเขาอะ ดำแดงอะ
เย่
รอก่อนรอมีปืนก่อน
เย่
ทำไมมีปืนแล้วจะได้เลยแก
ไม่หมายถึงรอมีปืนก่อน
ห้ายี่ห้าคนอะ ยี่ห้าคนบวกมีปืนอะนะ
โอ้ยพี่ผ้ามันมันไม่ไหวพี่ถ้าขึ้นไปงัดร้านเทียซีอ่ะ
มันต้องเล่นอีกมันต้องเล่นอีก
งัดบ้านอ่ะ
เล่นที่ให้แบบให้ได้เล่นบ้างอ่ะ teehiw อ่ะ
อืม เนี่ยเคยอยู่เนี่ยสลีปก็เคยอยู่ใช่ไหมลูกลูกเคยอยู่ปะอยู่
ไม่เคยลำหนุนลำ
นานแล้วใช่ไหม อ๋อลำลูกอยู่อะไรนะ
หนูไม่เคย เอส ที
สุดเตียวเออสุดเตียวสุดเตียว
เอส ที ครับเอส
สุดเตียว
ที เอส ที เอส ที
เอทีคืออะไร
ก็เอส
สุดเตียว
ที เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่เอส
อ๋อเอที
ที เฉย
อ๋อ โอเคนั่นแหละ แก๊งอะไรวะสูตรเตี๋ยว ตั้งชื่ออะไรกันไม่รู้นะพี่
ๆน่าดิงงมากเลยอะ
หิวเลย
หมีแต่
ใครแม่ง
หิว
พุ่ง
เป็นคนตั้งปะ
เลย
หมีสุดฮิตเงี้ย แก๊งเฮียอะไรวะหมีสุดฮิต
มีสักนิด
ใช่หรอไม่ชื่อหมีสุทินเหรอ
มันมีแต่พุ่งแดด
อ๋อ พี่อะพี่ชื่อหมีสุดฮิต
มีฝุ่นฮิตอะแดดแล้ว
เอ เค เอ ตามสาวถาม น่ารักอะฮัลโหลน่ารักอะคนนี้
ไอ้เหี้ย
ดูดิ ทรงโคตรได้ ฮัลโหลว่าไงน้องอันนี้
อะไรนะพี่
น่ารักไหมน่ารักไหมเนี่ย
แพนเหรอพี่
เสื้อน้ำตาลเสื้อน้ำตาล
ไม่ใช่กู
วิ่งหนีเลย เดี๋ยวต่อหน้าเขาดิ น่ารักน่ารักคนนี้ ดูมาละกูดูมาละ
ฮะ
กูคัดมาทั้งนั้นอะที่กูบอกมา
เหรอ
เราขนมพิงอะพี่
ดีเข้าไปนะ ดีดีดี ไม่พูดเยอะตอนนี้พูดไม่ได้ยังไม่นอน
อ๋อ
พูดเยอะไม่ได้
กูทักไปฟ้องแน่
เรามา เอ๊ะเคสเขามากันแล้วเนี่ย มาอย่างเนี่ยมีสองคนเนี่ย สเปเชียลเนี่ย
เล่นไงวะเนี่ย เฮ้ยหนูหนูไปเรียนภาษาอังกฤษมาด้วยพี่
อะไรนะ
ไปเรียนภาษาอังกฤษมา
ใคร
กับคนที่ผมสีอะไรวะ
เราอะนะ สีฟ้า
ผมยาวๆอ่ะแบบยาวเลยอ่ะ
เป็นช่างเหรอ
เออ
เรียนภาษาอะไร
พี่เคยเรียนปะ
เรียนไม่ก็เคยผ่านหลักสูตรอยู่
ฮะ อ๋อ เคยเรียน เคยเรียนตัวอักษรอะไร พูดดิ
มีหมดแล้วภาษาอังกฤษภาษาไทยอืม
ภาษา ไทยก็มีเหรอ
A E I O U อะไรก็มีหมด
อ๋อ
ใช่ Error
อ๋อ
Classroom
อ่าเรียนมาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
รถพี่ยังไม่เต็มเดี๋ยวพี่ไป อ๋อรถสีชมพู
กูขำว่ะ
โดนมีดตัวนี้
เรียนจะได้เกียรตินิยมเลยเหรอ เฮ้ยแพนกินจะอ้วก
เจเล่วิสเปอร์
อ๋อไอเล่ไอตัวดี